คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้ว่างเรามาดูในส่วนของดับหน่วยล่างนะครับ ดับหลักหน่วยล่างนะครับ ระยะยาวตลอดชีพนะครับส่วนที่หนึ่งนะครับ ในงวดที่เรามาดูกันก่อนนะครับ ว่าสถิติเดินไงนะครับ แล้วก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ที่จะนำไปใช้นะครับ อันนี้เป็นสูตรที่หนึ่งนะ ดับหลักหน่วยย่างอ่ะ <laughs> ดับหลักหน่วยล่างระยะยาวตลอดชีพนะครับลองดูนะครับ ว่าสถิติเดินไง ว่าคุณสนใจที่จะนำไปใช้ไหมครับ ลองมาดูนะครับ แต่ว่านี่เราดูสถิติยาวๆนะ ในส่วนของการคำนวณนะครับ เรานำในส่วนของหลักพันรางวัลที่หนึ่งครับ คือเลขสี่นะครับ บวกด้วยแปดคงที่ครับ แล้วก็นำผลลัพธ์เท่ากับทางด้านขวามือนะครับ จะเป็นสีเขียวๆนะ ถ้าในงวดนั้นในงวดถัดมาผลการคำนวณออกมาถูกต้องนะครับ อันนี้ก็เป็นสี่บวกแปดก็เป็นสิบสองใส่สองครับสองแล้วนำมาเช็คในส่วนของหลักหน่วยล่างนะครับ เรามาดูครับ หลักหน่วยล่างเป็นเลขห้าใช่ไหมครับ ถูกต้องนะครับ ต่อมาครับหนึ่งอ่าหนึ่งมีนาคมครับ เรามาดูนะ หลักพันนะครับ หลักพันบวกด้วยแปดเหมือนเดิมนะครับ เท่ากับสามเห็นไหมครับห้าบวกแปดเป็นสิบสามไงก็ใส่อนันต์เฉพาะตัวเลขท้ายมาวางก็คือในส่วนของเลขสามนะครับสามไม่พบในหลักหน่วยล่างนะครับ เรามาดูสิบหกมีนาคมครับคำนวณได้สอง สองแต่ว่าในงวดนี้หลุดออกไปนะครับหนึ่งเมษายนครับคำนวณได้เจ็ดครับเจ็ดไม่พบในหลักหน่วยล่างครับเห็นไหมครับสิบหกอันนี้เป็นปีหกสองนะเออบอกก่อนปีหกสองเจ็ดไม่พบในหลักหน่วยล่างครับเห็นไหมครับสิบหกเมษายนครับคำนวณได้แปดครับแปดไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ ต่อมาครับสองพฤษภาคมครับคำนวณได้เก้า เก้าไม่พบในหลักหน่วยล่างครับสิบหกพฤษภาคมหกสองครับคำนวณได้ศูนย์ ศูนย์ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับหนึ่งมิถุนายนหก หกสองครับคำนวณได้สี่ สี่ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับสิบหกมิถุนายนครับหกสองคำนวณได้สอง สองไม่พบในหลักหน่วยล่างครับหนึ่งกรกฎาคมหกสองครับคำนวณได้หนึ่ง หนึ่งไม่พบในหลักหน่วยล่างครับสิบห้ากรกฎาคมครับหกสองคำนวณได้เจ็ดครับเจ็ดไม่พบในหลักหน่วยล่างครับหนึ่งสิงหาคมหกสองครับคำนวณได้ห้า ห้าไม่พบในหลักหน่วยล่างครับสิบหกสิงหาคมหกสองครับคำนวณได้สาม สามไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ แล้วก็หนึ่งกันยายนหกสอง หกสองนะปีหกสองคำนวณได้หกครับหนึ่งกันยายนหกสองได้หก หกแล้วก็นำมาเช็คในวันถัดมาสักครู่นะครับ หก หกไม่พบในหลักหน่วยล่างครับในงวดถัดมาครับ ต่อมาครับสิบหกกันยายนครับหกสองคำนวณได้แปด แปดไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งตุลาคมหกสองครับคำนวณได้เก้า เก้าไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหกตุลาคมหกสองครับคำนวณได้ศูนย์ ศูนย์ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบ อ่า หนึ่งพฤศจิกายนหกสองครับคำนวณได้ห้า ห้าไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสองคำนวณได้ห้า ห้าไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งธันวาคมหกสองคำนวณได้หนึ่ง หนึ่งไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหกธันวาคม สิบหกธันวาคมหกสองครับคำนวณได้เจ็ด เจ็ดไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ อันนี้หลุดเป็นงวดที่รู้สึกจะเป็นงวดที่สองนะครับสามสิบธันวาคมหกสองครับคำนวณได้ แปดครับแปดหลุดครับในงวดนี้เป็นสีติ๊กสีชมพูไว้นะครับ ต่อมาครับ สิบเจ็ดมกราคมหกสามข้ามมาปีหกสามแล้วนะ อันนี้คำนวณได้แปดใช่ไหมแปดหลุดไปนะครับ แต่สิบเจ็ดมกราคมหกสามคำนวณได้เก้า เก้าไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกสามครับได้คำนวณได้เจ็ด เจ็ดไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหกกุมภาพันธ์ สิบหกกุมภาพันธ์หกสองครับ ไอหกสามคำนวณได้เก้าครับ เก้าไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งมีนาคมครับหนึ่งมีนาคม หกสามคำนวณได้สาม สามไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ ต่อมาครับสิบหกมีนาคมครับสิบหกมีนาสิบหกมีนาคมหกสามคำนวณได้หนึ่ง หนึ่งไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ นะครับ ต่อมาครับ สิบหกพฤษภาคมหกสาม คำนวณได้เก้าครับเรามาดูกันนะครับเก้า เก้าไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งมิถุนายนหนึ่งมิถุนายนครับ คำนวณได้เก้าครับ เก้าไม่พบในหลักหน่วยล่างเห็นไหมครับต่อมาครับสิบหกมิถุนายนหกสามครับ ออกห้าหนึ่งหก เก้าหกเจ็ดครับส่วนกำลังหกสี่นะครับ หลักพันคือหกครับหกบวกแปดเป็นสิบสี่ใส่สี่ครับ เลขสี่ เลขสี่ไม่พบในหลักหน่วยล่างเห็นไหมครับในงวดถัดมานะครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสามครับออกสามสี่เจ็ดสองห้าแปดสองตัวล่างออกแปดสามครับ นะครับหลักพันคือเจ็ดครับเจ็ดบวกแปดเป็นเท่าไหร่เอ่ย เป็นสิบห้าครับใส่ห้า ห้าไม่พบในหลักหน่วยล่างครับเห็นไหมครับ ต่อมาครับสิบหกกรกฎาคมสิบหกกรกฎาคมหกสาม ออกแปดเจ็ดสาม สองแปดหก สองตัวล่างออกห้าสามครับ หลักพันคือเลขสาม สามบวกแปด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ได้สิบเอ็ดครับใส่หนึ่งเห็นไหมครับเลขหนึ่งเรามาตรวจในงวดถัดมาครับ หนึ่งสิงหาคมหนึ่งสิงหาคมหกสามครับคำนวณออกห้าหกเก้า สามเก้าหนึ่งครับสามตัวล่างออกเก้าสอง เลขหนึ่งครับเป็นพบในหลักหน่วยล่างครับ ต่อมาครับหนึ่งสิงหาคมครับหนึ่งสิงหาคมหนึ่งสิงหาคม หกสาม ออกห้าหกเก้าสามเก้าหนึ่งครับสองตัวล่างเก้าสองนะครับหลักพันคือเลขเก้า เก้าบวกแปดเท่าไหร่เก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดได้สิบเจ็ดครับ สิบเจ็ดนำเลขเจ็ดมาวางครับตรงกลางนะครับเป็นเลขเจ็ดเป็นดับเลขเจ็ดในหลักหน่วยหน่วยล่างนะครับ มาดูนะครับสิบหกสิงหาคมครับออกเก้าสี่ห้าแปดหนึ่งหนึ่ง เก้าสี่ห้าแปดหนึ่งหนึ่ง สองตัวล่างออกแปดแปดนะครับ เลขเจ็ดครับมาพบในหลักหน่วยล่างนะครับ ต่อมาครับสิบหกสิงหาคมครับออกเก้าสี่ห้าแปดหนึ่งหนึ่ง สองตัวล่างออกแปดแปดครับ นะครับแปดแปดหลักพันคือห้า ห้าบวกแปดครับ ห้าบวกแปดห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสองสิบสามสิบสามใส่สาม ครับสามเรามาดูนะครับ หนึ่งกันยายนครับออกเก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเจ็ด เก้าเก้าอ่าสองตัวล่างออกเก้าแปดใช่ไหมครับ นะครับเลขสามครับ ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ ต่อมาครับ หนึ่งกันยายน หกสามครับออกเก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเจ็ด สองตัวล่างเก้าแปดครับลองดูนะครับ หลักพันคือเก้าครับเก้าบวกแปดเป็นเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ใส่เจ็ดครับเจ็ด นะครับอ่าเจ็ดปรากฏในหลักหน่วยครับหลุดในงวดนี้นะครับหลุดเป็นงวดที่สามนะครับ นะครับจากข้ามปีนะครับตั้งแต่หกปีหกสองนะครับต้นปีเลยนะครับ ต่อมาเราดูครับ คำนวณต่อนะหลักพันคือเก้าครับเก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดส่วนเจ็ดใช่ไหมเจ็ดปรากฏในหลักหน่วยล่างนะครับเรามาดูต่อนะครับนี่งวดที่เรารอคอยใช่ไหม สิบหกกันยายนสิบหกกันยายนหกสามครับออกสองสี่สี่ศูนย์แปดสาม สองตัวล่างห้าเจ็ดครับ สองสี่สี่ศูนย์แปดสาม สองตัวล่างห้าเจ็ดนะครับหลักพันคือสี่ใช่ไหม สี่บวกแปด สี่ สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า แปด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองได้สิบสอง สิบสองอันนี้ก็สิบสองนำเฉพาะตัวเลขสองมาวางใช่ไหมครับ ในงวดถัดมามันจะดับเลขสองในดับอ่าหลักหน่วยล่างหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นสูตรที่หนึ่ง นะฮะอันนี้เป็นดับหน่วยล่างตลอดชีพสูตรที่หนึ่งนะครับเราดูระยะยาวนะครับ สูตรไหนดูระยะยาวแล้วก็ นำไปเปรียบเทียบกับสูตรระยะสั้นนะครับเห็นไหมครับนี่ปีหกสอง นะครับ ถ้าหลุดมันจะเป็นสีชมพู รู้สึกว่าข้ามปีตั้งแต่ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยมันหลุดแค่สามงวดเท่านั้นนะครับเห็นไหมครับ ที่เหลือทางกระดานมันเป็นสีเขียวหมดเลย สูตรระยะยาวเราจะดูภาพรวมครับ นะครับ ดูนะครับเห็นไหม สีเขียวมันไม่หลุด สีเขียวคือเข้าถูกต้องนะครับ ครับ นี่หลุดเป็นงวดที่สอง อันนี้ก็เข้ามาเรื่อยเห็นไหมสีเขียว ดับหน่วยล่างนะ นะครับ อันนี้ก็สีเขียว ก็มาที่ ไล่การคำนวณดูสถิติภาพรวมมันนะ ครับหนึ่งมิถุนายน นี่สี่อันนี้ห้า นี่ก็ไม่หลุดนี่ก็ไม่หลุดนี่ครับ ก็มาถึงตรงนี้งวดนี้ที่มันสะดุดงวดที่มหากาพย์อะเนาะ เนี่ยหลุด หลุดเป็นงวดที่สามแล้วก็อันนี้เป็นงวดนี้เลขสอง นะฮะถ้ากดติดตามก็จะเห็นครบในทุกสูตรของการคำนวณนะนะแยกให้ออกนะครับอันนี้เป็นดับ ดับหลักหน่วยล่างนะครับตลอดชีพนะครับสูตรที่หนึ่ง นะครับ ก็กดไลค์มันจะเห็นทุกสูตรการคำนวณอยู่แล้วเนาะฝากกด subscribe ไลค์แชร์ด้วยนะครับแชร์ขึ้น Facebook ได้ครับแชร์ขึ้น ในไลน์แบ่งปันให้เพื่อนได้ครับครับจะได้ช่วยเป็นหูเป็นตาช่วยดูดูนะครับโอเคครับเดี๋ยวพบสูตรต่อไปครับสวัสดีครับไว้ตัดเลขนะ